สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Adventskranz กันค่ะ ทำเองเลยค่ะ ซื้อเขาก็จะ ถ้าเป็นอันใหญ่ๆหน่อยก็จะแพงนะคะ อันเล็กหน่อยก็ไม่สวยอีกแหละเนาะทำเองดีกว่าค่ะ เอาอย่างที่เราอยากได้เลย ยายจะใช้วัตถุดิบเก่าๆทั้งนั้นเลยค่ะ ที่ซื้อใหม่ก็จะมีเทียนเนาะ เทียนนี้เล่มละ2.50 ยูโรค่ะ เราจะใช้4เล่มค่ะ แล้วก็ริบบิ้นก็จะใช้อันใหม่ค่ะ นอกนั้นของเก่าหมดเลยจ้า ประหยัดได้หลายตังค์อยู่ค่ะ วันนี้ปีนี้นะคะ ยายจะใช้สีแดงค่ะ สีแดงนี้จะคู่กับสีทองนะคะ เข้ากันดีนะ สีแดงกับสีทองเนาะก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะใช้ทั้งหมดนี้ไหม เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จแล้วค่ะ พวกริบบิ้นพวกอะไรเราจะทำตอนเสร็จแล้วเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องไปตัดใบเขียวๆก่อนค่ะ เอามาพันตัวนี้นะคะ ปีก่อนๆนู้นก็จะใช้กิ่งคริสต์มาสทำค่ะ ทำหลายปีมากก็เลยเริ่มเบื่อๆแล้วค่ะ มาช่วงหลังยายก็จะใช้ใบปุกส์กับคอนิเฟียทำค่ะ ผสมกันไปเนาะเดี๋ยวต้องไปตัดกิ่งปุกส์ก่อนค่ะ ก่อนอื่นเลยยายต้องลุยหิมะไปเก็บกิ่งคอนิเฟียกับกิ่งปุกส์ก่อนค่ะ หิมะขาวโพลนเต็มไปหมดเลยจ้า นี่ค่ะ ยายก็จะมาตัดเฉพาะกิ่งเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ เอากิ่งแค่นี้เนาะ อันนี้เขาแข็งนะคะ แข็งเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทิ้งไว้สักชั่วโมง2ชั่วโมงก็ละลายแล้วค่ะ นี่ ตัดแล้วมาเก็บรวดเดียวเลยค่ะ เคาะเคาะก่อน เคาะเคาะให้หิมะตกให้หมดอันนี้เป็นต้นคอนิเฟียนะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราจะไปตัดกิ่งปุกส์ต่อค่ะ นี่ก็คือต้นปุกส์ของเราเคาะก่อน ก็จะเอาแต่กิ่งเล็กๆเหมือนกันค่ะ กิ่งแค่นี้ก็พอ ตัดไปก่อนเดี๋ยวเก็บทีหลังค่ะ ข้างบนหนาเตอะเลย ข้างบนไม่เอา เอาแต่ข้างล่างก็พอ เอาแต่กิ่งอ่อนๆน้อยๆแบบนี้ค่ะ มัดง่ายดี ได้หนึ่งถังเต็มๆเลยจ้า เขาจะแข็งเฉพาะตอนอยู่ข้างนอกค่ะ พอเอาเข้าบ้านมาเขาก็ละลายหมดแล้วนะ และนี่ก็คือกิ่งปุกส์ของเราที่ละลายดีแล้วค่ะ ใบแบบนี้นะคะ เรียกว่าปุกส์ค่ะ ส่วนใบนี้ก็คือคอนิเฟียนะคะ เดี๋ยวยายจะเอามาพันผสมกันเลยค่ะ พันสลับสลับกันไปแบบนี้เลยเนาะ ฟางแห้งนี้อันนี้จะเล็กนิดนึงเราอาจจะต้องใช้ใบเขียวเยอะค่ะ วันนี้ยายก็เลยเลือกที่จะ เอาตัวนี้ ของเก่าเอาเก็บมาใช้ต่อค่ะ ที่จริงที่เขาพันขายมาแล้วก็มีนะคะ แต่เขาจะเอาใบสนทำเนาะเขาจะเอากิ่งสนพันค่ะ เดี๋ยวนี้กิ่งสนยายไม่ค่อยชอบแล้วก็เลยจะเอา ตัวนี้แทนค่ะ ยายก็จะพันสลับไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จะพันลวดไปก่อนค่ะ ลวดเริ่มต้นนะคะ ยายก็จะเอาไว้ด้านล่างค่ะ อันนี้ถ้าใครเอาใบสนทำก็ลักษณะเดียวกันเลยค่ะ ก็จะพันไปแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวส่วนที่โผล่ออกมาเดี๋ยวเราค่อยตัดออกทีหลังได้ค่ะ จะพันไปก่อนเลยเนาะ ถ้าซื้อสำเร็จนะคะ อันเล็กๆก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 10-20 ยูโรเนาะ ไม่สวยเท่าไหร่ค่ะ อันใหญ่ๆหน่อยสวยๆหน่อยก็โน่นแหละ 70 ยูโรก็เคยซื้อนะคะ ก็เลยทำเองดีกว่า ประหยัดได้หลายตังค์อยู่ค่ะ พอใส่กิ่งปุ๊กกิ่ง คอนิเฟียไปแล้วยายก็จะพันมาแค่รอบเดียวค่ะ แค่นี้ก็อยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องพันเยอะเพราะว่าเดี๋ยว ตอนเราเอาออกจะได้ง่ายหน่อยค่ะ เนาะ ก่อนคริสต์มาส4อาทิตย์เนี่ยก็จะมีประเพณีการจุดเทียนค่ะ4เล่มซึ่งก็จะจุดทุกวันอาทิตย์เนาะ จุดไปเรื่อยๆจนครบ4อาทิตย์เลยค่ะโดยวันอาทิตย์สุดท้ายนะคะเทียน4เล่มก็จะถูกจุดพอดีค่ะ แล้วมาปีนี้นะคะปี 2023 ค่ะ เทียนเล่มแรกจะถูกจุดในวันนี้พอดีเลยค่ะ ปีนี้ยายช้ามากค่ะปกติก็ จะทำเสร็จก่อนหน้าสัก 2-3 วันแล้วค่ะ อันนี้ปีนี้มัวแต่เบอะบะก็เลย ช้านิดนึง แต่ก็ยังทันอยู่ค่ะ ใบปุ๊กนี่ยายจะไม่เสียบให้เขาตรงกันหมดทุกอันนะคะเพราะว่ามันจะดูตั้งใจเกินเนาะก็ตรงนั้นมั่งตรงนี้มั่งค่ะ สลับกันไปตั้งใจเกินก็อาจจะ ดูไม่สวยเท่าไหร่ แล้วแต่คนชอบนะคะว่าจะชอบแบบไหนเนาะ ยายชอบแบบนี้ทำแบบนี้เลยค่ะ เทียนสีแดงนี่ไม่ได้ทำนานแล้วค่ะ ไปทางไหนก็เจอเนาะมีแต่สีแดงคริสต์มาสกับสีแดงนะจะเจอทุกที่ค่ะไม่ว่าจะไปที่ไหน ปีที่แล้วยายก็ทำสีอื่นค่ะไม่ได้เอาสีนี้ หวังว่าใบเขียวของเราจะพอค่ะไม่อยากออกไปเก็บอีกแล้ว พอดีเลยค่ะทำให้พอก็พอเนาะ เสร็จแล้วก็จะ ลวดนะคะเราก็จะเอาไปพันกับตอนแรกเนาะตอนแรกที่เราเก็บไว้ข้างหลังค่ะ พันมาแบบนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เสียบเก็บให้มิดชิดค่ะ เสียบไปเฉยๆอย่างนี้ก็อยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องอะไรมากมายเลยเนาะ กรรไกรก็ นี่ พันสัก 4-5 รอบ แล้วก็เสียบเก็บแบบนี้เลยค่ะ แค่นี้เอง นี่ค่ะ ขั้นตอนการพันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปเราก็จะมาดูความเรียบร้อยเนาะตรงนี้ก็แลบมานิดนึงค่ะเดี๋ยวยายจะตัดออกไปเลยแบบนี้ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะไม่ต้องตัดออกเยอะเลย ให้เขาแลบมานิดนึงก็ได้ ถาดนี้ก็เก่าเก๋ากึกแล้วค่ะแต่เราไม่ได้จะโชว์ถาดเนาะเราจะโชว์ อันนี้ก็เลยพอใส่ พอวางไปแล้วก็มองไม่เห็นแล้วค่ะมองไม่เห็นความเก่าแล้วเนาะ สำหรับที่เสียบเทียนนะคะก็จะมีหลายแบบเลยเนาะ บางอันก็จะมีตรงกลางแหลมๆขึ้นมาอย่างนี้ค่ะเพราะว่าเทียนทุกเล่มเขาจะมีรูเราก็เสียบตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่ยายชอบแบบนี้มากกว่าแบบไม่มีอะไรโผล่มาค่ะ เราตั้งไปเฉยๆแบบนี้เลย เพราะว่าถ้าเราเสียบเบี้ยวแล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้นะคะเสียบเบี้ยวก็เทียนก็จะเบี้ยวไปจะไม่สวยค่ะตามความรู้สึกเนาะ แบบนี้ถ้าเบี้ยวเราก็แก้ไขได้ง่ายเลยค่ะแค่ดึงออกมาแล้วก็เสียบใหม่ก็ได้ละ ต่อไปเราก็จะมาแต่งเทียนกันค่ะ ส่วนมากแล้วที่เห็นบ่อยๆนะคะเขาก็จะเสียบเทียนเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เนาะ ประมาณนี้ค่ะสี่แบบนี้แต่วันนี้ยายจะทำ เทียนสี่เล่มข้างหลังค่ะแล้วก็ เพราะเรามี ดอกนี้จะใหญ่สักหน่อยถ้าจะเอาไปตั้งตรงกลางระหว่างนั้นมันก็จะแคบไปค่ะยายก็เลยจะทำแบบนี้ อันนี้เป็นด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวยายต้องเอาลวดมาขึงสองอันนี้ให้ติดแน่นแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้เนาะ ยายก็จะทำลวดแบบนี้เลยค่ะแค่งองอแล้วก็เอาไป เสียบติดอย่างนี้เขาก็ติดแล้วค่ะ ไม่ต้องอะไรมากมายเลยเนาะเราไม่ได้ไป กระทุ้งเขาเลย ไม่ต้องไปอะไรมากมายเลยค่ะแค่เสียบเข้าไปอย่างนี้ก็ได้ละ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ก็จะประดับนิดๆหน่อยๆก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะอันนี้จะเยอะไปค่ะอันนี้ไม่เอานะตัวเนี้ย เดี๋ยวมันจะดูเยอะไปแล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้ ยายอาจจะเอา ได้เส้นนี้ กับแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีแอปเปิลอยู่ 5-6 ลูกค่ะ ริบบิ้นนี้ก็อาจจะใช้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะลอง สีแดงนี่ก่อนค่ะ จะเอาดาวมาไว้ข้างบนจ้า ที่จริงอันนี้จะเอาพันขึ้นขึ้นลงลงก็ได้ค่ะแต่ยายจะวางโปะโปะไว้แบบนี้เลยค่ะแล้วก็จะตัดลวดแล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ เสียบไว้อย่างนี้เขาก็ติดแล้วค่ะเนาะ เสียบไปอย่างนี้ก็ติดแล้วค่ะ สีแดงนี่จะ หาเครื่องมาตกแต่งง่ายมากค่ะเพราะเขามีเยอะเนาะช่วงนี้ สีอื่นนี่อาจจะต้องหาพิเศษหน่อย แอปเปิลจะใส่ไหมนะเดี๋ยวดูก่อนค่ะ ถ้าเยอะไปเดี๋ยวยายจะเอาแอปเปิลออกค่ะ แต่จะใส่ดูก่อน เสียบข้างๆแบบนี้เลย ก็จะมีอันนี้งอๆค่ะ งอๆแบบนี้เนาะ เสียบไปเลยค่ะ เดี๋ยวยายจะเสียบอย่างนี้ดูไปก่อนค่ะ ถ้าไม่ได้เรื่องยังไงเดี๋ยวค่อย เอาออก เอาแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เยอะไปเนาะ ถ้าเกิดจะใส่ริบบิ้นไปอีกค่ะ มันจะเยอะไปแล้วจะดูเต็มเกินไปก็ไม่สวยนะ แค่นี้ก็เป็นที่พอใจแล้วค่ะ Adventskranz ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ปีนี้สีแดงค่ะ ไม่ได้ทำหลายปีเลยค่ะ สีแดงนี้เนาะ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นของปีที่แล้วค่ะ ยายก็ทำเองเหมือนกันจ้า